ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ว้าวุ่นมากเลยครับ เออ จากอะไรต่ออะไรหรอก วายไปหมดเลยครับ งานจะเยอะอยู่แต่ตรงนี้เลยนะครับ มันมารวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลย ทั้งงานปูแผ่นวางแผ่นวางผนัง เทถนน อู้ แล้วก็อัดยางมะตอย รางน้ำ อู้อยู่นี่หมดเลยครับ ตาย เป็นอะไรที่วุ่นวายนะ มันจะจบแล้วครับ มันก็เลยวุ่นวายธรรมดา งานเขาเร่งถึงปีใหม่เลยนะครับ ปีใหม่ก็น่าจะได้ข่าวมา น่าจะหยุดวันที่ อะไรนะ หยุดวันที่สามสิบนะครับ ไม่ใช่ยี่สิบแปดนะ จะวิ่งดินไปไงได้เอา ดู ก็ผนังกั้นดินก็จะตั้งเอา งงเลยทีนี้ <laughs> เอา เอา เอาที่ล่ารถเครนก็จะมา เอาเดี๋ยวผมให้ดูนะ เอานี่หนึ่งนะครับ อันนี้รถดำมาแล้ว ทางตรงนั้นก็ยังไม่ได้ปูครับ ที่ผมเอาออกเมื่อกี้ เอา ทางตรงนั้นรถดำมาแล้ว เทรลเลอร์ก็มา เอา เทรลเลอร์ก็มา เอาจะเปิดได้ไงเอา ดูลูกพี่ให้มาทำอะไรนี่ อายะไปหมดแล้ว <laughs> จุกรู เอาเทเลอร์ต้องออกให้รถเครนก็มาเอา เอา เอาติล่ะ ความวุ่นวายจะบันเจิดครับ เอาแต่ไทยก็ ปูแผ่นเหล็กดูครับนี่ นี่ เอาติล่ะ <laughs> เอ้ย หัวใจจี๊ด เอาแต่ไทยก็ปูแผ่นเหล็กเอา เครนก็มาเอา เอาติล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> งานเยอะนะครับช่วงนี้ ชนกันไปหมดอ่ะ วุ่นเลยครับตัวไต ดีแล้วผมเข้ามาอยู่ในซอกนี้ก่อนอ่ะ ซอกร่อง ร่องกำแพง จะเปิดต่อนะครับ <laughs> เดินจนแผ่นนั้นจะหลุดอีกอันแล้วนะครับ ผมเห็นมันขาดขาดอีกนิดนึงแล้วเหลืออีก <laughs> นี่ ถ้าเป็นร้อยสี่เดินแบบนั้นนี่โซ่คงขาดแล้วครับ โอ้ ใบแตกใหญ่ด้วย ดีนะครับ จานไทยคอยสเปรย์ครับ งานเล็กๆน้อยๆ เดินอย่างเดียวครับ งานเล็กๆนี่ ผมดีนะครับที่ได้ยืนเปิดตัวนี้ ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ นี่ครับ รถดินก็ออกไม่ได้ <laughs> ไปไหนไม่ได้เลยรถดิน อันนั้นก็ปลาเจือ ปลาเจือเอาแผ่นมาครับ ต้องหนีอะขับหนีไปนู่นอ่ะ วุ่นวายไหมล่ะ <laughs> ปรึกษากันใหญ่เลยครับ ยังไงเนาะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ รถดินออกไม่ได้ ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ โอ้ย